วันนี้ผมก็ เช่นเคยตกเย็นก็ก็ออกมาเดินชมสวนนะครับ เป็นสวนของคนอื่นนะฮะ ไม่ใช่สวนของผมหรอกครับตรงนี้ นี่อันนี้ต้นกระท้อนนะก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้ว นี่ก็มีบ้านมาอยู่ใหม่แล้วนะครับสองหลังก็จะเป็นบ้านแบบ เรียกบ้านสมัยนี้บ้านสมัยใหม่เป็นบ้านชั้นเดียวกระทัดรัดนะฮะ อันนี้มากับ หมาครับชื่อเจ้ามอมนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูฝายน้ำล้น วันนี้ไม่มีน้ำล้นแล้วนะ เขามีการขุดฝายกันใหม่ว่าเขาทำเสร็จหรือยังน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับเพราะไม่มี <coughs> ไม่มีเสียงรถแบ็คโฮนะครับ โอ้เขาต่อไฟฟ้าลงมาแล้วนะครับฝั่งโน้น บ้านเราเป็นประเทศที่ต้องนำเข้าไฟฟ้านะครับ เรานำเข้าไฟฟ้าจากประเทศลาวประเทศลาวเขามี เขื่อน ไฟฟ้าพลังน้ำนะฮะ เห็นเขาบ่นกันว่าตัวเองมีเขื่อนแต่ไฟฟ้าไม่พอใช้หรือไฟฟ้าแพง แล้วก็มีข่าวว่า ตอนนี้ เขาทางการไฟฟ้าลาว จะเก็บค่าใช้ไฟฟ้าเป็นเงินบาท เงินหยวนเงินดอลลาร์นะครับไม่รับเงินกีบเออผมก็แปลกนะ แปลกใจมากเลยทำไม ประเทศลาวแต่ไม่รับเงินกีบ อันนี้ก็ฟังเข้ามานะครับไม่ทราบว่าเป็นจริงแค่ไหนนะฮะ มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ถ้าเราไม่ใช้เงินของเราเองก็อาจจะทำให้เงินของเรามันมันไม่มีค่านะครับ การที่เราต้องใช้เงินของคนอื่นก็จะเป็น เสียเอกราชทางด้านเศรษฐกิจไปอย่างหนึ่งเหมือนกันฮะ อ๋อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูนะ อันนี้เป็นคลองย่าโมนะครับ แน่นอนว่าถ้าใช้คำว่า ย่าโมก็ต้องอยู่จังหวัดนครราชสีมานะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอ๋อไม่มันมีป้ายอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูป้ายนะเป็นป้ายก่อสร้าง ป้ายก่อสร้างโครงการของอบต.ไทยสามัคคี อ้าวโดน ไปซะแล้ว ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่เห็นมีวันเริ่มต้นสิ้นสุดนะฮะ หรือยังไม่เขียนก็ไม่รู้ นะครับ ก็ งบประมาณมีไว้ใช้ครับใช้เพื่อประโยชน์ของ สาธารณะของประชาชนนะ ก็มันทำให้สวยขึ้นนะ ไม่ได้มาหาของป่านะ หาของป่าไม่เป็นนะเก็บเห็ดก็ไม่เป็น ไปเก็บเห็ดก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรกินได้บ้างนะครับ ก็เลย ยิงนกตกปลาก็พอได้บ้าง แต่ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็เหมือนพาเจ้ามอมมาเดินเล่นนะครับ เพราะปกติถ้าเจ้าของไม่มาเขาก็ไม่มาไกลนะ เป็นหมาที่อยู่ติดบ้านนะ สองแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ไม่รู้ได้แค่ไหนนะฮะ อ๋อ น้ำก็ใสดีฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น <coughs> ขอโทษครับ เป็นแปลงผักของ ของ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสวนคุณนีนะครับ เป็นผัก ผักสลัดบ้าง ผัก กวางตุ้ง ผักคะน้าบ้างนะฮะ เข้าหน้าฝนแล้วคงไม่ค่อยได้ทำ ไม่รู้โครงการเขาถึงไหนนะฮะ เดี๋ยวจะเดินไปดูก็น่าจะขุดคลองไปเรื่อยๆนะครับ พูดถึงประเทศลาวตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าดราม่ากันหรือเปล่า เกิดดราม่าขึ้นเยอะเลยนะครับ ระหว่างลาวไทย เป็นดราม่าระหว่างคนนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ในในในยุคโซเชียลใครคิดอะไรอยากทำอะไรก็พูดกันไป ก็ตอบโต้กันไปนะครับ แต่ก็ ยังไงก็ย้าย ประเทศหนีจากกันไม่ได้นะครับ ก็พูดกันด้วยเหตุด้วยผล ตอนนี้ประเทศไทยก็มีการเพิ่งจะมีการเลือกตั้งใหม่ก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่า คนลาวก็อยากจะ เลือกตั้ง เหมือนประเทศไทยบ้างนะครับอันนี้อะไรนกนะฮะซากนก นะครับ ประเทศไทยก็เลือกตั้งเสร็จก็ยัง มีประเด็นจะต้องมา แบ่งมรดกอ่าไม่ใช่สิ แบ่งตำแหน่ง ประธานสภากันอีกระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่า ใครตกลงกันยังไงเพราะบางที ถ้าเราตามการเมืองมากก็จะ ปวดหัวนะฮะ ก็มี เรื่อง กีฬาซีเกมก็ จบไปแบบมึนๆงงๆนะฮะ ก็มีประเด็นตามต่อกันมาอีก โอ้ ครับค่อนข้างจะ มีปลาด้วยนะฮะเนี่ยเนี่ย โครงการเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะ ครับ น้ำเป็นสิ่งจำเป็นครับสำหรับ ชีวิตเกษตรกร พูดถึงพี่น้องฝั่งลาวฝั่งกัมพูชานะครับ ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามัน มีรายละเอียดอะไรอีกที่ว่า ต่อไป นับแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะไม่มีการ รับแรงงาน ต่างชาติ พี่น้องชาว กัมพูชาและลาวแล้วนะครับก็จะรับเฉพาะ ชาวเมียนมานะครับ ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุใดก็ที่พูดไปแล้วนะครับ อันนี้เขาดักปลานะฮะ ถ้าจะไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวโยงไปถึงการเมืองอะไรมากขนาดนั้นนะฮะแต่ทุกอย่างมันก็คือการเมืองเลยแต่ว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นมาจากกีฬาอะไรนะนะฮะเพราะว่า คนไทยไม่น่าจะคิดได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ คือถ้าพี่น้องชาวลาวชาวกัมพูชา นะครับ ไม่มา ไม่ไม่ มาทำงานที่ฝั่งไทยหมดพยายามอยู่กัน พัฒนาบ้านเมืองตัวเองผมว่ามันก็ดีกว่านะมันก็เป็นอะไรที่ยั่งยืนเพราะว่าเรามาทำงานที่ ถ้าพวก มาทำงานที่ประเทศไทยแล้วหมดแรงกลับไปมันก็ ก็มันไม่ได้สร้างอะไรที่มั่นคงนะคือคนไทย ก็ไปทำงานที่ต่าง ต่างประเทศเยอะนะครับ เป็น ไปที่ไหนบ้างที่ที่ที่เยอะๆก็จะเป็นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อิสราเอล ที่เขารับนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นผมน่าคิดว่าน่าจะไปทำงานใน ในสวน ผลไม้สวนผัก หรือไม่ก็โรงงานนะฮะ ถ้าไปออสเตรเลียก็คงจะเหมือนกันฮะทำ สวนผักสวนผลไม้ อันนั้นเขาก็ไป เพราะว่ามันได้ค่าแรงมากกว่านะครับ แต่การไปที่นู่นมันก็ ทำอันนี้บ้านพักของคนทำผักนะครับ ไม่ใช่บ้านพักนะฮะเป็นที่เขาทำผักของเขา คือก็ไปแสวงหาโอกาสหรือชีวิตที่ดีกว่านะฮะ แต่คน คนไทยไปทำงานต่างแดน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากคนไทย เจ็ดสิบ เกือบเจ็ดสิบล้านนะไม่น่าจะถึงตอนนี้ไม่น่าจะถึงเจ็ดสิบแล้วเพราะว่าอัตราการเกิดมันลดลงนะมันไม่ ไม่ถึงเจ็ดสิบล้านคนหรอกตอนนี้นะครับ น่าจะ รวมๆกันแล้วถ้าไป คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดสิบล้านเอาเป็นเจ็ดสิบล้านคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะไปอยู่ที่ <coughs> ที่ต่างประเทศสักเจ็ดแสน เจ็ดแสน โอ้คนไทยผมว่ามัน คนไทยไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่น่าจะถึงสี่แสนนะฮะ ก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คืออยู่ประเทศเราก็ยังพอมีงานให้ทำแต่คนที่บ้านผมเขาก็จะไป คนที่สุรินทร์ ก็จะไปทำงาน ในเรือประมงนะครับที่ตอนนี้ไปที่ ประเทศมาเลเซียนะครับ โอ้ อากาศมืดแล้วนั่นเนี่ย เห็นไหมเขาบ้านเนินเขาจริงๆเนี่ยใครมีความฝันนะอยากมีบ้านในเนินเขา มอม เร็วเร็วเร็วมาแล้วครับมาแล้วเอ้าปุ๊บไปเลย ก็ พอเราได้ว่าที่นายกคนใหม่นะคุณพิธาก็ได้ให้นโยบายด้านการต่างประเทศก็จะพูดถึง เรื่องสิทธิมนุษยชนและความสงบในเมียนมานะครับก็นี่ตั้งแต่รัฐบาล ประยุทธ์เนี่ยยังไม่เคยพูดถึงเลยนะตั้งแต่มีการรัฐประหารในประเทศเมียนมามาเนี่ย ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะฮะเราก็นะ อาจจะมีที่มาจากการรัฐประหารมาด้วยกันก็ได้ก็เลยไปว่าเขาไม่ได้แต่ทันทีที่คุณพิธา <coughs> รู้ว่าตัวเองมีคะแนนนำแล้วก็มีการสัมภาษณ์เขาก็พูดถึง ความ สันติสุขเขาเรียกสันติภาพในประเทศเมียนมานะครับประเทศเมียนมาก็ ที่รู้กันอยู่มีหลายรัฐ หลายชน เรียกอะไร หลายชนเผ่านะฮะก็คงจะ น่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะฮะ คือก็ เข้าใจว่าประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศที่ว่า เป็นประเทศใหญ่อันดับ เดี๋ยวนะ ใหญ่อันดับ สามของอาเซียนหรือเปล่านะฮะ อันดับสี่อันดับหนึ่งอินโดนีเซียอันดับ ใหญ่นี่หมายถึงว่ามีคนเยอะนะฮะ อันดับหนึ่งอินโดนีเซียอันดับสองน่าจะเป็น ฟิลิปปินส์อันดับสามเป็น เวียดนามอันดับสี่ก็เป็นไทยนะฮะ ประเทศใหญ่ แต่ร่ำรวยนี่ไม่รู้ใครรวยกว่ากันนะ ครับ ก็นี่แหละครับเลือกก้าวไกลไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้นที่ไม่เหมือนเดิม อาเซียนก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฝากไปถึงพี่น้อง อาเซียนทุกคนนะครับถ้าฟังภาษาไทยเข้าใจก็ รักๆกันไว้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากประเทศไทย สวัสดีครับ